นอนไม่หลับปัญหาที่หลายคนต้องเผชิญ มาดูสี่เคล็ดลับแก้ปัญหาอาการนอนไม่หลับกันค่ะ อาการนอนไม่หลับเกิดได้จากหลายสาเหตุ เช่นความเครียดหรือความกังวลที่ทำให้สมองไม่ผ่อนคลาย การใช้สมาร์ทโฟนหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก่อนนอน การดื่มเครื่องดื่มที่มีสารกระตุ้นคาเฟอีนใกล้เวลานอน มีโรคบางอย่างที่ส่งผลต่อการนอนหลับ เช่น โรคระบบทางเดินอาหาร โรคระบบทางเดินหายใจ และโรคหัวใจ รวมทั้งโรคทางจิตใจ เช่นโรคซึมเศร้า อารมณ์แปรปรวน โรควิตกกังวล วิธีแก้อาการนอนไม่หลับด้วยการปรับพฤติกรรม หนึ่ง รักษาเวลาการเข้านอนและการตื่นให้คงที่สม่ำเสมอมากที่สุดค่ะ สอง งดรับประทานอาหารหนักๆก่อนเข้านอน สาม ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ควรออกกำลังกายในช่วงเช้าหรือช่วงกลางวัน และไม่ควรใกล้เวลานอนมาก การออกกำลังกายควรห่างจากเวลาเข้านอนอย่างน้อยสองชั่วโมง สี่ จัดเวลาสำหรับการผ่อนคลายร่างกายและจิตใจ ช่วงเวลาประมาณ สามสิบ นาทีก่อนเข้านอน ห้า หลีกเลี่ยงการขบคิดปัญหาต่างๆช่วงก่อนเข้านอนค่ะ หก จัดห้องนอนให้บรรยากาศเหมาะสมแก่การนอนหลับ ซึ่งได้แก่ความเงียบ สบาย ปลอดภัย ไม่มีแสงรบกวน และมีอากาศถ่ายเท รวมถึงอุณหภูมิที่เหมาะสมคือไม่ร้อนหรือไม่เย็นจนเกินไป เพราะการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ เป็นปัจจัยสำคัญที่ร่างกายต้องการในทุกช่วงวัย หากนอนไม่เพียงพอก็มีผลกระทบต่อร่างกายและจิตใจ ทั้งร่างกายจะมีความอ่อนเพลีย สมาธิสั้นลง ความจำแย่ลง และส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพในการใช้ชีวิต ในระยะยาวเป็นปัญหาส่งผลก่อโรคได้ด้วยค่ะ เพราะคุณภาพการนอนหลับที่ดี เป็นหลักประกันพื้นฐานของการมีสุขภาพที่ดีค่ะ สำหรับผู้ที่นอนไม่หลับหรือคุณภาพการนอนหลับไม่ดี การแพทย์จีนสมัยใหม่ เน้นการรักษาจากต้นเหตุ เอินเวย์ได้เลือกใช้สมุนไพรจีนสูตรเฉพาะ เพื่อบำรุงพลังหยิน สงบจิตใจและอารมณ์ ปรับสารเคมีในสมอง เพื่อให้สมองผ่อนคลายและสมดุล ทั้งปรับวงจรการนอนหลับให้กลับสู่ภาวะปกติ บรรเทาอาการเครียด วิตกกังวลและซึมเศร้า คุณภาพการนอนหลับที่ดีเป็นหลักประกันพื้นฐานของการมีสุขภาพที่ดีค่ะ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า